พร้อมนะคะเด็กๆ เอาละค่ะก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะดูซิขึ้นตัว ขึ้นหรือยังเอ่ยหน้าจอ
แล้วค่ะ
เด็กๆยังไม่ขึ้นหน้าจอใช่ไหมลูก เน็ตคุณครูช้าหรือเปล่า กำลังจะมาแล้วนะคะรอแล้วพร้อมแล้ว เครื่องคิดเลขได้กระดาษเปล่าได้กระดาษทดได้โอเคพร้อมนะคะ มาแล้วนะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาเจอกับคุณครูพี่จีอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะคุณครู MANEEWON KAEWMANEE คุณครูพี่จีนะคะเด็กๆจำกันได้ใช่ไหมลูก จำได้แล้วก็เดี๋ยวเราพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันเลย เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าจอนี้นะ ถ่ายรูปหน้าจอให้เลย โอเคต่อไปเลยนะคะ หนังสือของเราในวันนี้ก็เป็นเล่มเดิมนะคะคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะของสสวทนะคะเด็กๆมีพร้อมนะคะ กิจกรรมวันนี้โอ้โห ตกใจเลยสี่หน้าเลยวันนี้กิจกรรมหน้า30 31 32และ33ลูกๆอย่าตกใจก่อนนะคะทำไมถึงมีการบ้านถึง4หน้าก็เพราะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนจากการเรียนใน1สัปดาห์เราต้องเรียน5วันใช่ไหมลูกก็กลายมาเป็น1สัปดาห์เราเรียนแค่2วันแต่ใน2วันนี้คุณครูจะต้อง เก็บเนื้อหาการเรียนเนี่ยให้ลูกเนี่ยได้ตามที่คุณครูวางเขาเรียกว่าแผนการสอนไว้ทีนี้ การทำแบบฝึกหัดหลายหน้าแบบนี้ คุณครูจะสอนให้ทุกเรื่องที่คุณครูให้แบบฝึกหัดนะคะลูกๆไม่ต้องกลัวและการทำแบบฝึกหัดของลูกๆสามารถทำได้ตั้งแต่วันพุธนี้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึง5วันเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสี่หน้านี้ลูกใช้เวลา5วันที่มีเนี่ย ทำไปวันละนิดวันละหน่อยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ลูกก็จะไม่มีงานค้างเลยใดๆเลยนะคะลูกเข้าใจไหมคะ โอเคนะ ได้ยินคุณครูนะโอเคไหมโอเคไหมถ้าโอเคโอเคก่อน โอเคโอเคน้องน้ำตาลยกมือแล้วต่อไปเลยค่ะเข้าสู่บทเรียนแล้วนะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องเดิมเลยลูก บทที่2การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า100,000นะคะ วันนี้เราจะเรียนคือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบ และการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นลูกๆมาดูประโยคสัญลักษณ์การบวกก่อนเด็กๆยังจำได้ไหมประโยคสัญลักษณ์การบวกจะมีเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายเท่ากับ ข้างหน้าเนี่ยลูก ข้างหน้าเนี่ย มีคนที่เดี๋ยวคุณครูไปดูแป๊บหนึ่งลูก ว่ามีคนที่เข้าร่วมอีกไหมมีนะคะ แล้วก็มีคนที่ไม่ปิดไมค์มีไหมลูก เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูกนะโอเคเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ตัวข้างหน้าเครื่องหมายบวกเนี่ยเราเรียกว่าตัวตั้งนะคะ และอยู่ขวามือเครื่องหมายบวกเราเรียกว่าตัวบวกนะคะ และสุดท้ายก็คือขวามือเครื่องหมายเท่ากับเราจะเรียกว่าผลบวกนั่นเองนะคะ เด็กๆเนี่ย ต้องจำตรงนี้ให้ได้นะคะว่าข้างหน้าตัวเครื่องหมายบวกเนี่ยเขาเรียกว่าตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกแล้วก็ผลบวกตรงนี้ต้องจำให้ดีนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญค่ะ ตัวผลบวกเนี่ยจะมีค่าเป็นยังไงลูกมีค่ามากที่สุดนะจำให้ดีนะ การบวกเนี่ยผลบวกจะมีค่ามากที่สุดนะคะ ต่อไปประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ การลบก็เช่นเดียวกันก็จะต้องมีเครื่องหมายลบใช่ไหมลูกและก็มีเครื่องหมายเท่ากับ นะคะถึงจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์การลบ แล้วข้างซ้ายมือของเครื่องหมายลบเราเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวตั้งใช่ไหมใช่ไหมลูกตัวตั้งขวามือของเครื่องหมายลบเรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าอะไรลูก ตัวลบใช่ไหมลูกและ ขวามือเครื่องหมายเท่ากับก็คือ ผลอะไรลูก ผลลบนั่นเองอ้าวทีนี้คุณครูให้ทายว่า ในตัวตั้งตัวลบและผลลบตัวไหนจะมีค่ามากที่สุดลูกทายสิ ก็คือตัว ตั้งนั่นเองเพราะถ้าตัวตั้งน้อยเราจะลบออกแล้วจะลบได้ไหมล่ะใช่ไหมลูกไม่ได้เพราะตัวตั้งเนี่ยจะต้องมีค่ามากที่สุดนะคะ เอาละคราวนี้จะเข้าสู่บทเรียนแล้ว ตัวอย่างที่หนึ่งเลยสามารถใช้อะไรได้ลูก ใช้เครื่องคิดเลขได้นะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วมาดูกัน 7,223,456 บวกกับจำนวนอะไรก็ไม่รู้ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วได้เท่ากับ 80,149,623 ทีนี้เรางงแล้วแหละเพราะว่าโดยปกติเราจะเจอแต่การบวกเลยแล้วให้เราหาคำตอบใช่ไหมลูก แต่คราวนี้เขาให้เราหาในตัวที่อยู่ซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ แปลว่าเราจะต้องว่าตัวนี้มันจะหายังไง ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อน ตัวแรกก็คือตัวตั้งถูกไหมลูก สี่เหลี่ยมนี้ก็คือตัวบวกใช่ไหมลูก และตัวสุดท้ายก็คือผลบวกใช่ไหมลูก ทีนี้เรามารู้จักแล้วว่าตัวที่มีค่ามากที่สุดก็คือ ผลบวกใช่ไหมคะลูก เมื่อผลบวกมีค่ามากที่สุดแปลว่าตัวที่เราจะต้องหานี้มีค่ามากหรือน้อยลูก มากหรือน้อยคะ มากหรือน้อยลูก น้อยนะคะเมื่อน้อยปั๊บเรามาดูความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบกันนะคะ เราจะได้มาเป็นการลบถามว่าทำไมเป็นการลบเพราะการที่เราจะได้คำตอบมาน้อยเราต้องลบใช่ไหมคะ ทีนี้ลูกจำประโยคสัญลักษณ์การลบได้ใช่ไหมเมื่อกี้ว่าตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบหรือซ้ายมือเครื่องหมายลบเนี่ยจะต้องมากใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ก่อน เขาบอกว่า ถ้าเราจะหาตัวบวกก็คือตัวที่สีชมพูเนี่ยลูก เราจะต้องเอาผลบวกก็คือตัวข้างหลังนี่ อันนี้คือสีชมพูเป็นตัวบวกนะคะ เราจะต้องเอาตัวผลบวกสีน้ำเงินตัวไหนตัวไหนตัวนี้นั่นเองเอาลงมาใส่เลย เห็นไหม และเราก็มีเครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายลบอ้าวทำไมต้องลบบอกแล้วว่าตัวนี้มันมีค่าน้อยก็ต้องเอามาลบถูกไหมคะ และลบด้วยตัวไหนอะลูกเราก็ต้องลบด้วยตัวที่มันมีอยู่ในประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาตอนต้นนั่นก็คือ ตัวตั้งซึ่งมีค่า 7,223,456 นี้คราวนี้ประโยคสัญลักษณ์ของลูกก็จะมีสิ่งที่ลูกไม่ทราบเนี่ยอยู่ที่ด้านเดียวเห็นไหมลูก ลูกสามารถลบได้เลยคราวนี้เอาใช้เครื่องคิดเลขจิ้มมาเลย 80,149,623 ลบ 7,223,456 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดมาดิว่าจะได้เท่าไหร่เอาเราจะได้เท่าไหร่ ช่องสี่เหลี่ยมของเราจะได้เท่าไหร่ คิดออกไหมเอ่ย ใครได้คำตอบแล้วบ้างเอ่ย มีไหมเอ่ยถ้าได้คำตอบแล้วกดไมค์กดไมค์ตอบได้ มีไหม
72,926,167
ปิ้งถูกไหมลูกตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะโอเคใครตอบนะพี่จีขอดูหน้าคนตอบหน่อยสิใครเอ่ย ใครเอ่ยใครลูกใครยกมือหน่อยใครเลยใคร น้อง ต้นน้ำหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรคนอื่นเตรียมตัวหาข้อต่อไปได้ทีนี้พอเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมจ๊ะลูกๆเราก็จะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะตัวเลขไทยของเราก็คือเหมือนเดิมค่ะเหมือนอาราบิกเลยนะคะ 72,926,167 นะคะเรียบร้อยไป1ข้อแล้วลูกๆสามารถที่จะ แคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยเพื่อจะได้ดูความสัมพันธ์ว่าถ้าตัวสี่เหลี่ยมมันอยู่หลังเครื่องหมายบวกเราจะคิดหาวิธีอย่างไรนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเวลาโน้นจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ง่ายเลยลูกแคปหน้าจอเป็นไหม ฝึกแคปหน้าจอดูนะ
เป็นค่ะ
ไปข้อต่อไป โอเคไปข้อต่อไปนะ ข้อที่2แล้วมาตัวอย่างที่2ใช้เครื่องคิดเลขได้อีกไหมใช้ได้อีกนะคะใช้ได้ทุกข้อเลยตอนนี้ มาดูกันค่ะโจทย์ข้อนี้จะเป็นยังไง คราวนี้ช่องสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายบวกอะลูก แต่เครื่องตัวนี้มันก็ยังคงเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะและตัวสีชมพูเป็นตัวบวก และสีน้ำเงินก็เป็นผลบวกเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่ตัวสี่เหลี่ยมมันไปเป็นตัวตั้งซะแล้วคราวนี้ เรามาดูอีกค่ะว่าตัวไหนมีค่ามากที่สุดในประโยคสัญลักษณ์การบวก ก็เหมือนเดิมผลลัพธ์นั่นเองเพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมที่เราหาเนี่ยเด็กๆคิดซิว่ามันจะมากหรือน้อยกว่า800,000นี้ น้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีหาอีกโดยดูจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบมาดูซิ ตัวนี้เราเรียกว่าตัวตั้งตัวตั้งเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่น้อยถูกไหมลูก น้อยมาจากไหนอ้าวเรามาเตรียมเลยตัวตั้งคือสีดำนี้นะคะวางลงไปแล้ว เท่ากับผลบวกตัวไหนคือผลบวกลูกสีน้ำเงินข้างหลังนี่เองขวามือเอามาใส่เลย มาแล้ว 871,000 เอ้ย 870,156 ใช่ไหม และก็เครื่องหมายอะไรคะ ลบอีกแล้วทำไมถึงลบก็บอกแล้วว่าตรงนี้น้อยใช่ไหมคะเพราะตัวมากที่สุดมันอยู่ตรงนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวบวกคือใครลูก ตัวบวกก็คือ 257,816 เอาละค่ะทีนี้ประโยคสัญญาของเราได้มาอย่างเรียบร้อยเหมือนปกติที่เขาเคยส่งมาให้เราทำข้อสอบเห็นไหมลูกแต่คราวนี้เราจะได้คำตอบเท่าไหร่นะช่องสี่เหลี่ยมนี้เอ้าใช้เครื่องคิดเลขกันเลยเริ่มตึ๊บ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 จิ้มเลยลูก
549,340
ไหนดูที่ถูกไหมโอ้ 549,340ใครตอบเอ่ยไหนคุณครูดูซิใครยกมือยกมือโอ้ภูริพัฒน์นะครับ เก่งมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคนอื่นก็คิดได้คุณครูรู้ใช่ไหมลูกแต่อาจจะตอบกันได้แบบอาจจะได้หน้ากล้องมันอาจจะเห็นคนที่ตอบคนนั้นนะคะโอเค ทีนี้เราก็สามารถที่จะตอบเป็นตัวเลขไทยได้เลยค่ะ 549,340 โอเคไหมลูก อ้าวเรียบร้อยคราวนี้มาอีกข้อหนึ่งเป็นการบวกเหมือนเดิมไหมนะ เหมือนเดิมค่ะเอ๊ะคุ้นๆไหมลูกเมื่อกี้คุณครูเคยให้แบบนี้ไปแล้วใช่ไหมแต่คราวนี้คุณครูไม่บอกนะว่าตัวไหนตัวตั้งนะคิดเองอ่ะก่อนอื่นเวลาเราจะทำเราดูก่อนตัวไหนมากที่สุด เหมือนเดิมค่ะการบวกผลลัพธ์จะมากที่สุดนะคราวนี้เรามาดูเลยใช้เครื่องคิดเลขได้อีกนะคะอ้าวเราทำช่องไว้ให้เรียบร้อยค่ะลูกเราหยิบเลขมาเลย 812,965 วางให้ตรงหลักเลยวาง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 ใช่ไหม เสร็จแล้วตัวสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้คุณครูก็วางให้เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญคือเครื่องหมายบวกมานี่คือโจทย์นะคะ 4,526,718 แล้วก็วางให้ตรงหลักเหมือนเดิมลูก สังเกตเห็นนะคะว่าตัวบวกเนี่ย จะหายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวบวกใช่ไหมลูกตัวบวกที่ตรงนี้นะคะ เราหาได้ยังไงผลบวกคือตัวนี้ ไปแล้วผลบวกไปตั้งก่อนใช่ไหมลูก แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายบวกไปเป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็เอาตัวตั้งก็คือตัวข้างบนเนี้ยมาลบออก เรียบร้อยค่ะคิดเลยค่ะคราวนี้มาแล้วประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะหาคำตอบมาแล้ว คิดเลยค่ะใครคิดได้แล้วเตรียมตัว เท่าไหร่ลูก ติ๊กตอก
สามล้าน
เท่าไหร่นะ
3,713,753ค่ะ
ปิ้งถูกไหมเอ่ยถูกอีกแล้วไหนขอดูหน้าคนเก่งอีกแล้วอ๋อน้องอภิชยาเหรอคะ อภิชยาโอเคเยี่ยมมากค่ะเก่งมากเลยค่ะเก่งมากต่อนะคะคราวนี้เห็นไหมคะเรามีคนเก่งเยอะแยะเลยทุกคนกล้าแสดงออกนะคะเก่งมากแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะจ๊ะเด็กๆหลังจากนั้นเสร็จหรือยังลูกยังค่ะเพราะว่าคำถามอยู่ตรงนี้ลูกไอ้นี้เป็นแค่วิธีคิดเราต้องนำคำตอบนี้ไปไหนลูก ไปใส่ในนี้ค่ะลูกโดยวางให้ตรงหลักนะคะ3 5 7 3 1 7เรียบร้อยค่ะทุกอันมีคำตอบแล้วแล้วก็ขีดเส้นใต้สวยงามนะคะตามที่คุณครูอธิบายไปแล้วและสอนไปแล้วนะคะ เรียบร้อยอันนี้เป็นการบวกนะคะลูกๆยังไม่ถึงการลบเลยการบวกนี่คือการบวกการบวกก็จะมีการบ้านสองหน้านะคะโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกนะคะเอาการลบต่อเลยไหม ต่อเลยนะต่อเลยนะโอเค แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลขเอาใช้เครื่องคิดเลขได้อีกแล้ว เรามาดูค่ะคราวนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ การลบเด็กๆจำได้ไหมตัวไหนมากที่สุด ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามตัวตั้งเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะคะตัวที่เป็นสีชมพูนี้ก็จะเป็นตัวลบและผลลัพธ์ก็จะอยู่ที่ผลลบตรงนี้นั่นเองใช่ไหมลูกเรียกว่าผลลัพธ์ก็ได้ผลลบก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเด็กๆจำได้ใช่ไหมลูกมา ตัวลบเนี่ย เด็กๆรู้ใช่ไหมว่าตัวตั้งนี้มีค่าเป็นไงลูก มากที่สุดใช่ไหม ตัวตั้งของการลบต้องมากที่สุดเช่นเรามีเงิน10 บาทเราไปซื้อขนม2 บาทเราก็จะเหลือ8 บาท ถ้าเรามีเงิน2 บาทเราไปซื้อขนม10 บาทแม่ค้าขายให้เราไหม ไม่ขายเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวตั้งเนี่ยเพื่อที่จะไปเอาออกเนี่ยต้องมากที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะทีนี้เรามาดูซิตัวลบคืออะไรลูกใช้เครื่องคิดเลขได้นะก็บอกแล้วว่ายืนยันได้ว่าใช้เครื่องคิดเลขได้นะลูกนะ เราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมหรือตัวลบตัวนี้นะคะตัวลบตัวนี้ตัวลบสีชมพูเนี้ย จะเท่ากับตัวตั้งตัวตั้งคือตัวนี้ใช่ไหมลูก หยิบมาเลยนะคะ5,248,759นะคะ แล้วก็ทำไมยังเป็นการลบอยู่อ่ะลูก ลบด้วยผลลบนะคะ ลบด้วยผลลบ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตัวที่มากที่สุดตรงนี้ลูกอยู่แล้วมันมีค่าอยู่แล้วเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องหาสีชมพูนี้เป็นตัวที่น้อยถูกไหมลูก น้อยไหมเหมือนที่พี่จีบอกว่า ถ้าเรามีเงิน10 บาทตรงนี้นะคะ เราไปลบ2 บาทเราก็จะเหลือ8 บาท แต่ถ้าเรามีเงิน2 บาทเราไปลบ10 บาท ลบได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมากที่สุดมันจึงทำหน้าที่ต้องลบ2ตัวนี้ได้ นะคะเพื่อให้ได้คำตอบออกมาเป็นตัวน้อยนะคะคิดเลยค่ะคราวนี้ได้เท่าไหร่เนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สีชมพูจะได้เท่าไหร่อย่าลืมนะเอาไปลบนะข้อนี้พิเศษนะยังลบกันเหมือนเดิมนะข้อนี้พิเศษ
4,003,711
ปิ้งถูกไหมคะถูกต้องใครอีกแล้วนะเดี๋ยวคุณครูดูหน้าคนเก่งหน่อย อ๋อต้นรักอีกแล้วต้นรักอีกแล้วโอเคคนอื่นก็คิดได้เลยนะคะลูกคิดได้แต่ว่าไม่ตอบออกมาก็ได้ไม่เป็นไรคุณครูก็ขอให้ลูกๆคิดกันทุกคนนะจ๊ะ คราวนี้เราก็ตอบเป็นเลขไทยเลยจ้าเด็กๆ 4,003,711นะคะเก่งมาก มาดูอีกข้อหนึ่งใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่เราก็จะสามารถเรียนได้จบพอดีเลยวันนี้คุณครูไม่กินเวลาเด็กๆแน่นอนเพราะว่าเด็กๆให้ความร่วมมือในการคิดคำตอบดีมากนะคะไปต่อนะแสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมสีดำนี้นะคะโดยใช้เครื่องคิดเลขอีกแล้ว เอาล่ะ ประโยคสัญลักษณ์นี้คือช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ มีเครื่องหมายลบแล้วก็ 756,254 เท่ากับ 6,145,852 อ้าวเด็กๆดูซิสิ่งที่คุณครูให้หามันมีค่าเป็นยังไงลูก มากที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราหาเราจะต้องได้คำตอบมากเอ๊ะทำยังไงให้ได้คำตอบมากเอาไปบวกหรือลบดีนะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะบวกหรือลบเห็นไหมทุกอันเลยมันมีบอกไว้แล้วว่าบวกเอ้าทำไมถึงบอกว่าบวกก็เพราะว่าตัวนี้มากที่สุดการให้ได้มาซึ่งมากเราก็ต้องเอาไปบวกเพิ่มมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวตั้งสีดำเนี่ยนะคะเนี่ยสีดำเนี่ย มาแทนด้วยเลขนี้ลูกตัวเลขแรกที่จะเอามาคือผลลบ ตัวไหนคือผลลบลูก ผลลบก็คือสีน้ำเงินมาแล้ว 6,145,852 แต่ต้องเอาไปบวกนะคะทำไมต้องบวกบอกแล้วว่าเราต้องการคำตอบที่มากที่สุดใช่ไหมอ้าวเราจึงบวกด้วยตัวลบตัวลบก็คือสีชมพูตัวนี้นั่นเองหยิบไปเลยบวกเสร็จต้องได้คำตอบเยอะไหม เยอะอุ้ยตายแล้วคุณครูแอบเอาคำตอบมาไม่เป็นไรแอบเอากลับไปแล้ว <laughs> แอบเอากลับไปแล้วอ้าวทุกคนช่วยคิดหน่อยเลยได้เท่าไหร่เนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไป
6,902,106
เดี๋ยวพี่จีดูที่ใช่หรือเปล่าติ้งนางใครอีกล่ะนี่ที่ตอบมาขอดูหน้าหน่อยอีกแล้ว ต้นรักอีกแล้วนะคะคนอื่นก็ตอบได้แต่ว่าไม่ทันใช่ไหมลูกไม่เป็นไรกดไม่ทันกดไม่ทันไม่เป็นไรก็ขอให้ทุกคนตอบมานะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยไปต่อ เมื่อเราได้คำตอบเสร็จแล้วเราก็ไปเขียนเป็นเลขไทยนะคะ 6,902,106 เวลาลูกๆทำแบบฝึกหัดลูกๆก็อ่านไปด้วยนะคะนะโอเค คราวนี้ก็สุดท้ายแล้วจ้า สู้ๆนะสู้ๆนะอ่ะมาดูกันข้อนี้เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะไหนประโยคสัญลักษณ์ไหนนะ 728,196 ลบสีชมพูสวยๆเท่ากับ 236,570 นะคะเอาละค่ะเรามาแทนที่ตัวเลขเลยค่ะลูกหยิบเข้ามาไว้ในโจทย์ก่อนนะคะเวลาเราจะทำเนี่ยอันนี้ในโจทย์ของลูกจะมีแบบนี้เลยนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายลบเหมือนเดิมแล้วก็สีชมพูหายไปแบบนี้ นี่คือโจทย์ที่ลูกจะได้เจอในแบบฝึกหัดนะคะแต่ทีนี้พี่จีจะสอนวิธีคิดแล้วนะพร้อมนะ ก่อนอื่นเราก็จำได้ใช่ไหมตรงนี้ว่าตรงนี้จะเป็นตัวที่มากหรือน้อย การลบตัวที่มากอยู่ข้างหน้าใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวสีชมพูนี้จะต้องมีค่าน้อยถูกไหมลูก เมื่อน้อยเรามาดูความสัมพันธ์ค่ะเขาบอกว่าตัวลบ จะเท่ากับตัวตั้งตัวตั้งคือตัวนี้นะตัวแรกเลยเพราะมันมีค่ามากที่สุดไง มันก็จะไปลบ ผลลบซึ่งสีน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหม เมื่อลบกันเนี่ย เราก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีเพื่อนจะเข้ามาอีกไหมมีนะคะ ยังเพิ่งเข้ามานะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะเข้ามาหลังก็ไม่เป็นไรคุณครูจัดคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะ เห็นนะคะว่าตัวตั้งคือตัวสีดำใช่ไหมลูกเราหยิบไปเลยไปวางเลยค่ะลูกลบลบมาแล้วลบด้วยใครคะผลลบก็คือสีน้ำเงินตัวนี้หยิบไปเลยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้อ้าวลบเลยค่ะได้เท่าไหร่เด็กๆ
490,000
9 1,626
491,625 ค่ะ
ปิ้ง 491,626 ใช่ไหมคะอ้าวไหนดูซิใครตอบมามั่งเนี่ย น้ำ
26
ขิมหรือน้อง อ๋อนี่ด้วยนะคะน้องอภิชยาหลวงนะด้วยนะคะโอ้โหหลายคนเลยอ่ะลูกขอบใจมากจ้ะลูกกดไลค์เลยเดี๋ยวอย่าลืมลงชื่อกันด้วยนะพี่จีจะได้ดูว่าใครเนี่ย เข้ามาเรียนแล้วแล้วก็เข้ามาลงชื่อด้วยนะเพราะบางทีดูแต่หน้าคุณครูอาจจะไม่จำชื่อนะลูกนะ เมื่อลูกได้คำตอบเสร็จแล้วขีดเส้นใต้2 ครั้ง แต่ตรงนี้เป็นคำตอบของเราในการคิดหรอกลูก แต่คำสั่งอยู่นี่ลูกโจทย์ตัวนี้อยู่นี่นะคะเพราะฉะนั้นลูกๆต้องเอาคำตอบไปใส่เห็นไหมเอาคำตอบไปใส่เลยเรียงตามลำดับหลักเลยหลักหน่วยเลข6หลัก10เลข2หลักร้อยเลข6หลัก พันเลข1หลักหมื่นเลข9หลักแสนเลข4เป็นไงคะทีนี้ ถ้าเด็กๆได้คำตอบเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้วเวลาเราตรวจสอบคำตอบใช่ไหมลูกว่าเราเอาคำตอบนี้มาถูกหรือเปล่าเราก็สามารถเอาตัวตั้งไปลบคำตอบที่เราได้มาแล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผลลบสีน้ำเงินนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบความจริงนะคะลูกๆสามารถลบได้ตามหลักของมันเลยนะคะ เอาละค่ะเหนื่อยแล้วยัง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะการบ้านบอกแล้วว่า5 วันลูกทำสีหน้านี้ลูกทำอยู่5 วันเลยถ้าเหนื่อยก็พักถ้าอยากทำก็ทำต่อไปได้เลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หน้าแรกก่อนหน้า30นะคะ แบบฝึกหัด 2.6 นี้จะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะแล้วก็มันหายไปตรงนี้จำไว้ให้ดีการบวกเนี่ยตัวที่เราหาเนี่ยจะต้องน้อยกว่าผลลัพธ์เพราะฉะนั้นมันต้องเอาไปลบเห็นไหมลูก เห็นไหมโจทย์เขาให้รูปมาเลยเป็นเครื่องหมายลบเต็มเลยเนี่ย นะคะโอเคนะข้อนี้ไม่ยากเลย อีกหน้าหนึ่งคราวนี้เขาไม่ให้อะไรลูกมาเลยแต่ไม่ต้องตกใจค่ะลูกสามารถที่จะเขียนแทนค่าโดยการ ดูนะคะว่าการบวกเนี่ยจำได้ไหมผลลัพธ์เนี่ยมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะเอาผลลัพธ์นี้ลูกไปเป็นตัวตั้ง นะคะแล้วลบด้วยตัวที่เขาให้มา จบเลยทำได้เรียบร้อยแน่ ง่ายๆเลยส่วนตรงนี้ตอนที่2ตรงนี้คุณครูอธิบายไปแล้วลูกๆสามารถเอาไปคิดในกระดาษทดนะคะแล้วนำคำตอบมาใส่ในแบบ ทดสอบของเราเนี่ยในแบบฝึกหัดของเราเนี่ยนะคะโอเคไหมโอเคไหม โอเคนะไปต่อ อีก2หน้าก็จะเป็นหน้า32นะคะก็เป็นการลบคราวนี้นะการลบ สังเกตดีๆตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบขวามือเนี่ยขวามือเครื่องหมายลบตรงนี้ลูก ตัวนี้จะต้องน้อยใช่ไหมลูก และผลลัพธ์นี้ก็จะต้องน้อยใช่ไหมคะ แต่ตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบนี้จะต้องมากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาเราหาตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบเราจะต้องเอาไป บวก แต่ถ้าเราหาตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบหรือขวามือเครื่องหมายลบต้องเอาไป ลบเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูดูเพื่อนนี่เอาไม่เป็นไรไม่มีแล้วอ่ะดูหน้าสุดท้ายกันหน้าสุดท้ายก็ คล้ายๆกับที่หน้าที่32นะคะก็คือหน้า33อันนี้ลูกๆสามารถที่จะ คิดโดยใช้เครื่องคิดเลขเลยนะ เอาละค่ะ เด็กๆสามารถที่จะ คิดโดยการใช้เครื่องคิดเลขได้ทุกข้อนะคะอันนี้คุณครูอนุโลมให้ด้วยความที่ว่ามันเป็นเลขเยอะนะคะเขาให้ลูกใช้เครื่องคิดเลขได้เพราะสิ่งสำคัญที่เขาต้องการให้ลูกหาก็คือให้ลูกรู้และเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะ โอเคนะ ทีนี้ไปเจอหน้ากันหน่อย